ถึงเมารัก สาวสายก็ไม่หายไป แต่เมาเหล้า สาวสายก็หายไป แต่เมาใจนั้น ทุกค่ำคืน กราบสวัสดีงามๆครับ ท่านแปรมาแล้ว <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ท่านแปร 008 ครับผมครับ ยูทูบเบอร์น้องใหม่ ไฟแรงกำลัง หา ยอดตะไคร้ใบมะกรูด ท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมสับมะกรูดกับตะไคร้ให้ท่านแปร 008 ด้วยนะครับขณะนี้เราอยู่ที่ถนนติวานนท์ครับผม ออกมาจากสนามบินน้ำนะครับ เรากำลังจะวิ่งถนนติวานนท์นะครับผม ช่วงเวลาตอนตี 4นะครับ ตอนนี้ นี่คือทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ข้างบนในยามเช้าตรู่ในยามค่ำคืนนะครับ ก็เช้าแล้วนะครับ วันนี้เช้าแล้วเนี่ย โอ้โหพี่น้อง ตอนนี้เช้านี้เราอยู่ที่ ถนนติวานนท์กันเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศเห็นไหมที่ถนนติวานนท์เขตพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีนะครับผมซอยติวานนท์35นะครับเมื่อสักครู่ก็ได้ไปแถวกระทรวงพาณิชย์มานะครับผมนะครับ ก็ผ่านแถว ถนนเขาเรียกว่า แถวซอยนนทบุรีครับแถวนั้นเรียกว่าถนนนนทบุรีก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนน ติวานนท์นั่นเองพี่น้องนะครับ นี่คือถนนติวานนท์นะครับ โอ้โห ครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ตอนนี้ยามเช้า ตี 4แล้วจะตี 5แล้วพี่น้องเอ้ยพ่อค้าแม่ขายแล้วก็ รถกทมก็ ออกเก็บ ขยะต่างๆนะครับ ช่วงนี้ครับเขาก็จะออกแต่ตอนเช้าๆนะครับ ประมาณตี 3ตี 4ก็จะเห็นเขานะครับ ครับ ก็ตามซอยต่างๆครับ บรรยากาศครับผม จากท่านแปร 008 นะครับ เอาอยู่บนถนนอ๋อไม่ได้มานานนะครับ ถนนเส้นนี้ อ๋ออยู่ระหว่างการพัฒนาอยู่นะครับ การวางท่อวางโครงเหล็กต่างๆเนาะ นะครับ นี่คือ ถนนติวานนท์ครับ อันนี้เขาเรียกว่าแยกอะไรพี่น้องแยกสามัคคีนะ นะครับ นี่ถนนน่ะติวานนท์ก็จะมีทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่วิ่งมาจากแคราย ยาวๆมาเลยนะครับ ที่เราเห็นนั่นก็คือเสาต่อหม้อนะครับ ไม่ใช่หม้อนะครับ เสาต่อหม้อ นี่คือสถานีสามัคคีก็แล้วกันครับตอนนี้ เห็นไหมครับ สถานีสามัคคี เพราะว่าตอนตี 4รถก็ยังไม่วิ่งนะครับตอนตี 5ไปนะครับ ประมาณตี 5นะครับ สถานีสามัคคีนะครับตรงนี้ อยู่บนถนน เพราะว่าเขาจะตัดกับตรงนั้น มันจะมีซอยสามัคคีทะลุออกมา สู่ถนนติวานนท์นั่นเองเขาเรียกว่า สถานีสามัคคีก็แล้วกันพี่น้องนะ วับวับ แต่ก่อนเป็นตลาดมืดนะครับ ตรงนี้เนี่ยตลาดเนี่ยชลประทานเนี่ยฝั่งโน้นพี่น้อง ก่อนเป็นตลาดมืดนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงใหม่แล้ว ขายเป็นตลาดแจ้งพี่น้อง ตลาดมืดก็แปลว่าเขาเอา สิ่งของต่างทุกอย่างของเก่า ของที่ เกี่ยวกับ อะไรอะไรต่างๆนะครับ ที่มันชำแหละแล้วมาวางขายนะครับ เลยเรียกว่าตลาดมืด เขาก็มาขายตอนกลางวันนะครับ เขาไม่ได้ขายตอนมืดๆนะพี่น้อง ตลาดมืดก็คือเอาของที่ นะครับ อะไรก็ได้ที่มาวางขายนั่นเองพี่น้องนะครับ ก็ต้องไปเจาะจงเข้าไปลึกขนาดนั้นพี่น้อง คือเขาก็ขายตอนกลางวันเนี่ยพี่น้อง นะครับ ใครอยากได้ของดีนะครับ ก็จะมีพงมีพระอะไรเอามาวาง หรือว่า พอมีตลาดพระรวมกันมันมีทุกอย่างนะพี่น้อง มีทุกอย่างมาวางขายนั่นเองพี่น้อง มันเรียกว่าตลาดกรมชลพี่น้อง ทำไมเรียกว่าตลาดกรมชลแถวนี้ก็ จะเป็นกรมชลประทานนะพี่น้องนะอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้พี่น้อง นี่ทางเข้ากรมชลพี่น้องเห็นไหม นี่อยู่ตรงนี้นี่ เห็นไหม นี่กรมชลพี่น้องในกรมชล เห็นไหม เราอยู่ที่กรมชลรับประทานพี่น้องกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีหลี โอ้โห นี่ครับ กรมชลประทาน เข้าไปข้างในมีหลายหน่วยงานนะพี่น้องเอ้ยข้างในโรงพยาบาลก็มีนะครับ ทะลุออกไปก็จะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องฝั่งโน้นนะ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาสามารถมีเส้นทาง อันนี้เขาเรียกว่าสถานีกรมชลนั่นเองพี่น้องนะนี่ครับ ก็จะสถานีกรมชลก็จะอยู่บนถนนติวานนท์นะครับ กรมชลรับประทาน เรียกว่า station กรมชลรับประทานอ๋อ my god ไอ้ฝรั่งทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยมันแมนบ่ล่ะ บ่แมนน่ะ นี่ครับสถานีเลยจากสถานี สาคีแล้วก็สถานีกรมชลนะครับ ต่อไปก็จะเป็นห้าแยกปากเกร็ดครับ ห้าแยกปากเกร็ดเขาจะเบี่ยงขวานะครับเบี่ยงขวาไป ยังไม่ถึงห้าแยกดีเท่าไหร่ครับ เป็นทางที่โค้งได้นะครับ โอ้ยมันก็จะน่าจะมีอากาศเย็นๆนะครับ ทำให้กล้องผมนั้น ไม่ เขาเรียกว่า มันอาจจะมีฝ้าๆรู้สึกว่าอากาศเย็นๆนะครับ เลนส์กล้องของเราอาจจะโดน เรียกว่า โดนหมอกได้เวลาเขาถ่าย ที่อากาศเย็นๆนะครับตามปูตามอะไรนะครับ ก็จะเจอ ถ้าใครถ่ายนานๆต้องเช็ดหน้ากล้องนะครับ ไม่งั้นน่ะ จะมาเขาเรียกว่า ปทุมธานีตรงไปนะครับ นะครับ ทางรถไฟถึงตรงนี้พี่น้อง มันจะมุดลงอ่ะ เขาเรียกว่ามุดใต้แยก ห้าแยกปากเกร็ดนะครับตรงนี้นะครับ มีสะพาน ไม่มีสะพานนะครับเขาเรียกว่าลอดใต้อุโมงค์ส่วนรถไฟไปทางโน้นพี่น้องนี่เบี่ยงขวาไปโน่นโน่น สถานีปากเกร็ดเขาเรียกว่าห้าแยกปากเกร็ดไปโน่นพี่น้อง ส่วนห้าแยกอยู่ฝั่งนี้เนาะส่วนทางรถไฟนั้นไปออกไปทางโน้นยังไม่ถึงตัวนี้ครับ ครับ นี่อุโมงค์พี่น้องอุโมงค์เห็นไหมครับ อุโมงค์อะไรโอ้ ข้างล่างถนนดีอยู่พี่น้อง เราทำถนนใหม่พี่น้องโอ้โหสวยงามสวยงาม อ๋อ อุโมงค์ลอด แยก เขาเรียกว่าอุโมงค์ลอดห้าแยกปากเกร็ดพี่น้อง อยู่ข้างล่างทำถนนใหม่เนี่ย ข้างนอกก็ยังทำใหม่พี่น้องนะ เราอยู่ที่ห้าแยกปากเกร็ดนั่นเองพี่น้อง นี่ครับ ปึ๊บนะ ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับท่านแป 008 รายงานที่ห้าแยกปากเกร็ดเข้ามารับชมก็อย่าลืม subscribe ใบมะกรูดจุดกระดิ่งให้ท่านแป 008 ด้วยนะครับขอจบไว้ที่ห้าแยก ปากเกร็ดก็แล้วกันครับผม ฝั่งโน้นไฟเขียวครับผม ขอขอบคุณครับ ท่านแป 008 รายงานที่ห้าแยกปากเกร็ดครับผม